สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้ evic vtwo mini นะครับ เดี๋ยวน้ำยาก่อน
เป็นเพราะความบังเอิญหรือใครลิขิต ให้ชีวิตฉันได้พบกับเธอ คนที่ธรรมดา
น้ำยาผมก็ใช้เป็นอันนี้ ปลาสวรรค์อะไรสักอย่าง
ฉันด้วยกันตอนนี้ ยิ่งไกลเท่าไร
คอยตัวนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด
อยากจะถามเธอมา
แล้วก็ผมรัดไฟที่ หกสิบ วัตต์
แต่ทำได้
สี่จุดหนึ่งศูนย์ โวลต์
ไม่ยอมทำอะไรสักที แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกาย จะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ร้องรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงท่อนสุดท้าย
ถือว่า ควันเยอะใช้ได้เลยทีเดียวครับ ตัวนี้ผมซื้อมา สองพัน บาท เฉพาะตัวเครื่อง อันนี้ซื้อมานอกครับ ซื้อมาใช้ได้ครับ ใช้ดีใช้ดี